สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่ออีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกป่าร้อยนะครับ เสียงก็เท่าที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ อายุกรงนี่สี่ห้าปีแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นกเก่าๆนะครับ นกนิ่งๆนะครับ เสียงตามนี้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สามหกศูนย์นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดสองนะครับชื่อต้านะครับ เสียงตามนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ